สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมปราชญ์นะคะต่อจากตอนที่แล้วโทนี่เปิดฉากต่อสู้แล้วอสูรกายหมีระดับภัยพิบัติเงื้อแขนขวาใหญ่โตนั่นแล้วฟาดเข้าใส่โทนี่โทนี่จึงใช้เจสบูทกระโดดหลบใช้คล่องขึ้นเยอะเลยนะโทนี่หลบหลีกการฟาดของแขนขวาและหลบแขนซ้ายที่หวดลงมาอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันเขาก็ทะยานขึ้นไปอยู่เหนือหัวของหมีการโจมตีสองทีเมื่อกี้ส่งผลให้เกิดแอ่งเหมือนหลุมอุกกาบาตบนพื้นแต่โทนี่ไม่มีท่าทีร้อนรนแต่อย่างใดโทนี่พุ่งจากด้านหน้าหมีเบี่ยงตำแหน่งไปข้างๆใบหน้าเล็กน้อยจังหวะที่พุ่งสวนกันเขาสะบัด Vibration Sword แล้วถีบไหล่หมีก่อนจะใช้ Jet Boost อีกครั้งถอยออกห่างจากหมีเหล่าคนของคณะทูตกลั้นหายใจมองภาพนั้นแต่พวกชินมั่นใจว่าโค่นได้แล้วเจ้าหมีที่โดนถีบไหล่ค่อยๆเอนล้มลงมาข้างหน้าส่วนหัวของมันยังอยู่ตำแหน่งเดิมเมื่อหมีสูงห้าเมตรไร้คอล้มลงพื้นดินก็สะเทือนดังสนั่นหวั่นไหวโทนี่ปราบอสูรกายได้โดยไม่สร้างบาดแผลบนตัวหมีเขาทำหน้าพึงพอใจแล้วใช้เจสบูทกลับมาทางนี้ เหนื่อยหน่อยนะโค่นได้อย่างสวยงามจริงๆอืมค่อนข้างดีทีเดียวถ้าจะให้ดีกว่านี้คงต้องยิงแม่นๆใส่ระหว่างคิ้วเหมือนกับชินชินคิดว่าสู้กับอสูรกายหมีตัวใหญ่ขนาดนี้คงทำแบบนั้นได้ยากแต่โค่นได้สวยขนาดนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วขณะที่คุยกับโทนี่แบบนั้นไม่เพียงพวกเอลแต่มีเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีดังจากคณะคุ้มกันของเอิร์ธไฮด้วยโอ้สุดยอดเกินไปแล้วโค่นระดับภัยพิบัติได้ง่ายขนาดนี้มิน่าพวกองค์ชายถึงท่าทางใจเย็นจังเลยนะครับพวกคนของคณะทูตกับพวกคนคุ้มกันพากันแตกตื่นแต่สำหรับโทนี่แล้วแค่นี้ถือว่าธรรมดาเอาล่ะระดับภัยพิบัติตัวหลักก็โค่นได้แล้วขืนเสียเวลามากกว่านี้คงกลับไปถึงช้าเรื่องยิงโจมตีสัตว์ประหลาดอย่างแม่นยำเอาไว้ค่อยฝึกคราวหน้าครั้งนี้จบแค่นี้ก็พอมั้งชินคิดเช่นนั้นแล้วกล่าวว่าทุกคนกวาดล้างที่เหลือรวดเดียวเลยไหม เอ๋ไม่ได้จะเก็บวัตถุดิบหรอกหรอ ถ้าจะซัดให้ปิวรวดเดียวฉันอยากทำนะเมื่อได้ยินข้อเสนอจากชินอลิสร้องขึ้นด้วยความตกใจฝ่ายลินบอกว่าถ้าจะกวาดล้างก็อยากเป็นคนซัดให้ปิวเองทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนาเพราะเป้าหมายยังเป็นการเก็บวัตถุดิบเหมือนเดิมชินกล่าวใช่แล้วถึงจะกวาดล้างแต่ไม่ใช่ซัดให้ปิวต้องเก็บวัตถุดิบกลับมาด้วยตั้งใจจะใช้วิธีที่สมัยก่อนชินชอบใช้บ่อยๆเมื่อต้องจัดการกับสัตว์ที่มีนิสัยระวังตัวจัดเวลาล่าสัตว์ในป่าวิธีนั้นก็คือก่อนอื่นนึกถึงการติดตามจากนั้นใช้เวทมนต์ชื่อสัญลักษณ์เป้าหมายแอบล็อกเป้าใส่ระหว่างคิ้วของอสูรกายพอเอาสัญลักษณ์เป้าหมายใส่อสูรกายทั้งหมดก็ใช้กระสุนน้ำเล็กๆจำนวนมากเล็งใส่สัญลักษณ์เป้าหมายนั่นคล้ายติดตามแล้วยิงกระสุนน้ำทั้งหมดกระสุนน้ำจำนวนมากถูกยิงออกไป ไม่ได้สาดเข้าใส่ฝูงอสุรกายแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ติดตามไปหาสัญลักษณ์เป้าหมายบางครั้งจะวาดวิถีผิดธรรมชาติพร้อมพุ่งใส่ระหว่างคิ้วอสุรกายอย่างแม่นยำอสุรกายที่เหลือตายเรียบและเมื่อหันไปหาทุกคนทุกคนรวมถึงสมาชิกในทีมพากันตกตะลึงเมื่อกี้อะไรหรอกาดยิงหลายนัดด้วยวิถีผิดธรรมชาติสินะครับใช้เวทมนต์ที่ไม่เข้าใจความหมายอีกแล้วมาเรียกับทอเก่าอย่างสับสนออกทำหน้าเอือมละอาชินคุงสุดยอดเลยจ้ะมีแค่ซิซิลี่ที่พูดอย่างเคิบเคิมนี่คือเวทมนต์ที่ใช้เพื่อจัดการแบบโดนเป้าหมายแน่นอนเวลาเจอสัตว์ที่มีท่าทีระวังตัวมากและมีจำนวนเยอะสมัยที่ต้องล่าในป่าน่ะแต่ไม่ค่อยใช้ตอนปราบอสูรกายเท่าไหร่ชินกล่าวเพราะตอนอยู่ในป่าชินไม่รู้ว่าวัตถุดิบของอสูรกายมันขายได้ถ้าเจออสูรกายจะปราบอย่างเต็มกำลังคุณปู่เองก็ไม่ได้บอกด้วยว่าแต่สุดยอดเกินไปแล้วมั้งไม่ใช่แค่คณะทูตขนาดพวกเรายังตกใจเลยพอหันไปมองคณะทูตตามคำพูดของออกคณะคนคุ้มกันของเอิร์ธไฮก็ตกใจอยู่แต่คงพอรู้เรื่องผลงานต่อสู้ของพวกชินเลยไม่ได้ตกใจมากนักในขณะที่คนของคณะทูตเอลตกอยู่ในสภาพตกตะลึงเท่านี้คงรู้ถึงกำลังรบของทางนี้แล้วมั้งการบุกเข้าไปในเขตจอมารต่อจากนี้จำเป็นต้องรู้กำลังรบของอีกฝ่ายจากคำพูดของออกกำลังรบของเอลไม่ต่างจากกำลังรบของกองทัพเอิร์ธไฮเท่าไหร่หรือต้องบอกว่ากำลังรบของทุกอาณาจักรที่ขนาดเท่ากันไม่ต่างกันมากเอาล่ะในการต่อสู้เมื่อกี้แสดงให้เห็นถึงกำลังรบของทางนี้แล้วทว่าคุณนาวานจากเอลทำหน้าระวังสุดๆผิดกับตอนที่ส่งเสียงดีใจเมื่อปราบภัยพิบัติได้แล้วคุณนาวานก็หันมาถามออกถามจริงไม่ให้คุณราชาเวทไม่ให้ Ultimate Magician เป็นกำลังรบเฉพาะของเอิร์ธไฮจริงๆหรอครับไม่อยากจะเชื่อหรือควรต้องพูดว่าถ้ามีกำลังรบขนาดนี้น่าจะครองโลกได้สบายๆกำลังต่อสู้ขนาดนั้นเลยนะครับคุณนาวานหวาดระแวงเรื่องนั้นเองหรอเพราะมัวแต่ฝึกฝนทุกคนโดยมุ่งเน้นการปราบจอมมารเลยไม่ได้คิดว่าพลังนั่นจะโดนระแวงอืมถ้าอย่างนั้นลองถามเลยไหมชินแกเคยคิดอยากจะครองโลกหรือเปล่าออกเอ่ยขึ้นเดี๋ยวสิองค์ชายออกุสทำไมถึงถามตรงๆแบบนั้นคุณนาวานลนลานเมื่อได้ยินออกถามตรงๆแต่คำตอบมันตายตัวอยู่แล้วไม่หรอกยุ่งยากจะตายหรือต้องบอกว่าจะครองโลกไปเพื่ออะไรกันครับชินตอบเพื่ออะไรได้มีอำนาจเด็ดขาดอีกทั้งสามารถสร้างอาณาจักรตามใจตัวเองทำเรื่องอะไรก็ได้ตามที่ต้องการนะครับคุณนาวานกล่าวบอกแล้วไงว่าแบบนั้นมันยุ่งยากถ้าจะสร้างอาณาจักรตามใจตัวเองต้องปั้นอาณาจักรขึ้นมาตั้งแต่หนึ่งใช่ไหมเรื่องนั้นมันยุ่งยากแค่ไหนคนเป็นพ่อค้าน่าจะรู้ดีนี่ครับชินตอบ เรื่องนั้นก็พอเข้าใจครับคุณนาวานกล่าวเช่นนั้นชินคิดว่าเหตุผลสำคัญที่สุดคือมันยุ่งยากเหตุผลอื่นๆคือการใช้กำลังอาวุธยึดครองโลกก็หมายถึงการใช้กำลังบังคับให้อาณาจักรอื่นมาอยู่ใต้การปกครองแต่การปกครองนั้นย่อมเกิดขุมกำลังที่ต่อต้านแน่คงมีขบวนการใต้ดินก่อตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาและสักวันต้องมีการใช้กำลังอาวุธลุกฮือขึ้นเป็นผลสะท้อนของการใช้กำลังบังคับข่มเหงชินถูกเรียกว่าราชาเวทคนแรกของโลกนี้ตอนนี้ถูกใช้ในความหมายว่าราชาเวทของนักเวทแต่เมื่อเกิดสถานการณ์นั้นชื่อราชาเวทจะกลายเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายตรงตามความทรงจำในชาติก่อนของชินไม่อยากให้เกิดสถานการณ์นั้นในเมื่อรู้ว่าจะกลายเป็นอย่างนั้นจึงไม่เข้าใจว่าจะยึดครองโลกไปทำไม อีกอย่างจนถึงเมื่อหนึ่งปีก่อนผมอยู่กับคุณปู่และคุณย่าที่นานๆทีจะมาในป่าลึกไม่สนใจทำเรื่องแบบนั้นหรอกครับที่ผ่านมาผมมีแค่ครอบครัวอย่างพวกคุณแต่ตอนนี้มีเพื่อนกับคนรู้จักมากมายและมีคนรักอยู่ด้วยผมให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวเหล่านั้นครับพูดจบจินก็มองซิซิลี่กับทุกคนในทีมซิซิลี่ทำท่าดีใจคนอื่นๆมีท่าทีเคอะเขินพรรคพวกคนสำคัญหรอครับคุณนาวานเอ่ยถามครับผมจะใช้พลังเพื่อปกป้องคนสำคัญเหล่านั้นอีกอย่างเพื่อลูกของพวกเราที่จะเกิดมาในอนาคตผมอยากสร้างโลกที่สงบสุขครับน่าจะตื้นตันกับคำว่าลูกของพวกเราซิซิลี่จึงจับแขนชินแน่นดังนั้นผมไม่คิดจะทำเรื่องยุ่งยากสร้างความปั่นป่วนให้โลกอย่างการยึดครองโลกหรอกครับและไม่อยากทำด้วยชินกล่าวเช่นนั้นอย่างนี้นี่เองคำพูดอ่อนต่อโลกสมเป็นคนหนุ่มแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็พอจะรู้แล้วล่ะครับว่าไม่สนใจการยึดครองโลกคุณนาวานกล่าวอ่อนต่อโลกหรอมันก็จริงหวังสร้างโลกอันสงบสุขเพื่อลูกของพวกตัวเองอาจมองเป็นแบบนั้นก็ได้เหตุผลสำคัญที่สุดอย่างแท้จริงที่อยากโค่นชิตอมเพื่อสร้างสันติสุขให้โลกคือความปลอดภัยของกลุ่มคนใกล้ตัวยังผลให้คำนึงไปถึงรุ่นลูกแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามยอมรับก็ช่างมันเถอะยังดีกว่าโดนเข้าใจผิดแปลกๆจินคิดไม่สิพูดตามตรงแล้วไม่นึกเลยว่าพลังของตัวเองจะโดนระแวงขนาดนั้นนึกว่านักเวทคือคนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้เหมือนคุณปู่พอชินพูดไปแบบนั้นเฮ้อพอจะรู้เหตุผลที่คุณราชาเวทกลายเป็นพวกเก่งเกินมาตรฐานแล้วล่ะครับเรื่องนี้เราก็เพิ่งเคยได้ยินไม่น่าเชื่อว่าจะเอาท่านเมอร์ลินมาเป็นเกณฑ์วัดระดับของนักเวทในโลกคุณนาวานกับออกพากันทำหน้าหน่ายใจ คุณปู่อายุเยอะแล้วเลยนึกว่าจะมีคนเก่งกว่านี้อยู่นะสิชินกล่าวเข้าใจผิดไปไกลลิบเลยนะออกกล่าวเช่นนั้น เพราะอย่างนั้นถึงจะเก่งกว่าท่านจอมปราชญ์แล้วก็ยังไม่ยอมเลิกฝึกฝนสินะขอรับยูเลียสกล่าวมีคนมากมายรวมทั้งอาดิสมาที่บ้านในป่าพอนับถือคุณปู่ทำให้พอรู้ว่าคุณปู่เป็นนักเวทชั้นยอดแต่ก็ไม่รู้ว่ายอดขนาดไหนจนกระทั่งมาที่เมืองหลวงไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ชินคิดรับรู้ถึงระดับของนักเวทในโลกแล้วครับทำให้พอเข้าใจได้ว่าพลังของผมพลังของพวกเราเหนือกว่ามากพลังยิ่งใหญ่เกินไปอาจนำมาซึ่งความกังวลแต่ถ้าใช้ในทางที่ดีจะสามารถรักษาสันติภาพของโลกครับคิดว่าหากร่วมมือกับทุกคนได้รวมถึงเรื่องนั้นด้วยก็คงดีชินกล่าวนั่นสินะครับถ้าทุกคนยอมให้ Ultimate Magician เป็นองค์กรรักษาสันติสุขก็คงดี ยอมเข้าใจแล้วหรอครับครับขอโทษที่ดันสงสัยแต่ทั้งองค์ชายออกุสทั้งคุณราชาเวทยังหนุ่มแท้ๆกับยอดเยี่ยมมากเลยครับคุณนาวานกล่าวเช่นนั้นกรณีของชินมีความทรงจำของคนทำงานแล้วมีชีวิตเกินยี่สิบปีในชาติก่อนถึงจะต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่เด็กแต่ก็คงเอามาเหมารวมกันง่ายๆไม่ได้เอาเป็นว่าไม่ใช่ความคิดความอ่านของเด็กอายุสิบห้าส่วนออกเป็นเชื้อพระวงศ์บางครั้งจะดูค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่กว่าพวกเพื่อนร่วมรุ่นแต่ปกติจะเป็นเจ้าชายจอมเจ้าเล่ห์ชอบทำอะไรแผลงๆถ้าอย่างนั้นในการประชุมรัฐมนตรีต่อจากนี้ต้องหารือกันเรื่องนั้นด้วยแต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือการรับมือกับจอมมารคุณนาวานกล่าวเดิมทีเป็นกลุ่มชาวเอิร์ธไฮเรื่องการทำงานของ Ultimate Magician ในอาณาจักรของเราได้กำหนดกฎเกณฑ์หลักๆเอาไว้บ้างแล้วคิดว่าเป็นเนื้อหาที่น่าจะยอมรับได้แต่หลังจากนี้จะมีอาณาจักรทั่วโลกมาเกี่ยวข้องคงต้องประชุมกับทางนั้นด้วยออกกล่าวเช่นนั้นนั่นสินะครับมีหลายเรื่องต้องประชุมกันแต่ว่านี่เป็นงานที่ควรค่าแก่การลงมือทำคุณนาวานแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นต่องานที่เห็นว่าควรค่าแก่การลงมือทำเจ้าชายจอมเจ้าเล่ห์หันไปพูดหยอกคุณนาวานเฮ้อตอนแรกพยายามบีบให้รับข้อเรียกร้องของเอลแท้ๆน่ะนะเดี๋ยวสิกะจะปกปิดเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์อันดำมืดทำไมถึงพูดออกมาล่ะครับโอ้ขอโทษทีอะไรกันครับคุณนาวานพูดแบบนั้นด้วยหรอมัวแต่มองผลประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าหรอครับตั้งแต่เป็นเจ้าหน้าที่การทูตเนี่ยดูเหมือนความสามารถด้านการค้าจะตกนะครับคำพูดของออกทำให้คุณนาวานโดนพวกพ่อค้าคนอื่นล้อเลียนคณะทูตคนอื่นๆพากันมองภาพนั้นพลางหัวเราะผลสุดท้ายพวกชินเดินทางกันอย่างสนิทสนมและคึกคืนแบบนี้หลังจากนั้นหากอสูรกายที่โผล่ออกมาเป็นครั้งคราวเป็นขนาดกลางก็จะให้พวกคนคุ้มกันจัดการพร้อมกับเดินหน้าต่อไปจนในที่สุดก็กลับมาถึงเอิร์ธไฮโอ้ไม่ได้มาเอิร์ธไฮซะนานเลยคุณนาวานเคยมาด้วยหรอครับพอถึงเอิร์ธไฮคุณนาวานก็เอ่ยบอกว่าไม่ได้มาซะนานชินเลยถามว่าเคยมาด้วยหรอถึงตอนนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่การทูตแต่เดิมทีเป็นพ่อค้าที่เดินทางไปทั่วโลกเคยไปมาแล้วทุกอาณาจักรทั้งเอิร์ธไฮอีสต์รวมถึงสวีทที่ไปเมื่อก่อนด้วยครับคุณนาวานตอบเช่นนั้น หืม งั้นเหรอครับ ชินกล่าวเช่นนั้นพลางคิดว่า หรือว่าเป็นเพราะเคยเดินทางไปอาณาจักรต่างๆ เลยได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่การทูต คงมีพ่อค้ามากมายที่ได้ไปอาณาจักรต่างๆ แต่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่การทูตจากบรรดาพ่อค้าเหล่านั้น แสดงว่าคุณนาวานต้องเป็นพ่อค้าฝีมือดีทีเดียว ที่สำคัญกว่านั้นนะ คุณราชาเวทรีบไปสมาคมการค้ากันเถอะ อาจจะเปิดแล้วก็ได้ คือว่าถึงผมจะกลับมาแล้ว แต่คงยังไม่ทันเปิดทันที ไปจองโรงแรมก่อนดีไหมครับ การซื้อเครื่องสื่อสารต้องได้รับอนุญาตด้วย ถ้ารู้กำหนดเปิดร้านแล้วจะรีบติดต่อไปหาครับ มันก็จริงนะครับ ถ้างั้นขอตัวไปจองที่พักก่อน ชินเอ่ยปามคุณนาวานที่ทำท่าจะวิ่งไปสมาคมการค้าเดี๋ยวนี้ และขอร้องให้รออยู่ที่พักของเอิร์ธไฮก่อน ถึงจะพูดไปแบบนั้น แต่ก็ไม่รู้จะให้พักที่ไหนดีเอ๊ะ จริงสิ ในกลุ่มเรามีลูกสาวเจ้าของโรงแรมอยู่นี่นา ชินคิด ยูริ ให้พวกคนของเอล พักโรงแรมของที่บ้านยูริได้ไหม ชินเอ่ยถาม ถ้าคณะคนใหญ่คนโตของเอลมาพัก โรงแรมเราพร้อมยินดีต้อนรับเลยจ้า อีกอย่างนะ สินค้าที่วางจำหน่ายโดยสมาคมการค้าของวอลฟอร์ดคุงนั่น โรงแรมเรามีกำหนดการจะซื้อ แล้วเปลี่ยนเป็นสินค้านั่นทั้งหมด ถ้าบอกให้รู้ว่าเปิดร้านวันไหนคงช่วยได้เยอะเลย ยูริตอบเช่นนั้น ชินคิดว่าจริงสิ ก่อนหน้านี้พอมีกำหนดจะวางจำหน่ายชักโครกติดระบบชำระล้าง เธอบอกว่าจะเปลี่ยนชักโครกในโรงแรมให้เป็นแบบนั้นหมดเลยนี่นา สินค้านั่นนอกจากเครื่องสื่อสารยังมีอะไรอีกหรอครับ เรื่องนั้นคอยดูเองเถอะเนอะยูริพูดแบบนั้นพลางโน้มตัวมาข้างหน้ายกนิ้วชี้แต่ริมฝีปากแล้วขยิบตาให้ยูริเหมาะกับท่าทางซุกซนแบบนี้จังนะหรือควรบอกว่าท่าทางเซ็กซี่ดีบรรดาลุงๆจากเอลต่างพากันหน้าแดงให้เด็กสาววัยสิบห้าตรงหน้าหลังจากมองยูริที่พาคณะทูตเอลไปโรงแรมที่พักพวกชินก็แยกย้ายกันตรงนั้นท่านชินคุณนายน้อยกลับมาแล้วหรอครับไม่ได้เจอกันนานนะครับคุณอเล็กกลับมาแล้วล่ะกลับมาแล้วค่ะพวกองค์ชายก็มาด้วยหรอครับต้องร่วมการประชุมสามอาณาจักรเหนื่อยหน่อยนะครับอ่าขอรบกวนหน่อยนะไม่ได้เจอกันนานนะคะคุณอเล็กซ์ว่าแต่กลับมาแล้วงั้นหรอออกกับมาเรียทักทายคุณอเล็กซ์เช่นกันแต่มาเรียดูเหมือนจะติดใจคำพูดของซิซิลี่เอ๋ อะไรหรอมาเรียฉันพูดอะไรแปลกๆหรือเปล่าชินไม่ได้รู้สึกประหลาดอะไรติดใจตรงไหนกันนะชินกับซิซิลี่ไม่เข้าใจเหตุผลของเธอแต่ทอกับยูเรียสกลับมีปฏิกิริยากับคำพูดนั้นดูเป็นธรรมชาติเกินไปหน่อยนะขอรับกลายเป็นคนของบ้านนี้ไปโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับคุณโคลดไม่สิเรียกว่าคุณนายวอลฟอร์ดน่าจะเหมาะสมกว่าชินคิดว่าเป็นแบบนั้นเองหรอไม่ใช่ขอรบกวนหน่อยนะแต่เป็นกลับมาแล้วซิซิลี่คิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวเองแล้วคุณอเล็กยามเฝ้าประตูบ้านก็ต้อนรับอย่างเป็นธรรมชาติภาพนั้นชวนให้คิดว่า ซิซิลี่เป็นคนของบ้านวอลฟอร์ดเต็มตัว เนื่องจากยังไม่ได้จัดพิธีเลยยังไม่ใช่คนของบ้านชินอย่างเป็นทางการ แต่ก็อยู่บ้านชินตลอด แถมยังได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างมาก จากแม่บ้านอย่างพวกคุณมากาลิ มีจุดยืนชนิดที่ว่าจะเรียกว่าคุณนายของบ้านวอลฟอร์ดก็คงไม่แปลก ถึงในอนาคตจะต้องกลายเป็นแบบนั้น แต่อาจเพราะมีคนพูดโดยไม่ให้ทันได้ตั้งตัว ไม่ก็เพิ่งเคยพูดให้ได้ยินเป็นครั้งแรก ซิซิลี่จึงหน้าแดง แถมมีควันลอยออกมาจากหัว ชินมองซิซิลี่ด้วยความรู้สึกเอ็นดู พลางถามสภาพทางบ้าน ระหว่างที่ผมไม่อยู่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหม ครับ ไม่มีอะไร อ่า แต่ว่าท่านเมริดาบอกว่า ถ้าท่านชินกลับมาแล้ว มีเรื่องต้องบอกให้รู้ครับ เรื่องต้องบอกให้รู้ เรื่องอะไรกันนะ ไม่รู้สิครับ ท่านไม่ได้บอกรายละเอียด เข้าใจแล้ว ไว้จะไปถามคุณย่าดู ทำงานนี้เหนื่อยหน่อยนะ ครับ ขอบคุณมาก ชินพูดให้กำลังใจคุณอเล็ก แล้วเข้าไปในตัวบ้าน คราวนี้พวกคุณแม่บ้านกับคุณพ่อบ้าน พากันออกมาต้อนรับพวกชิน ถามที่อยู่ของคุณย่าจากคุณสตีฟ หัวหน้าพ่อบ้านที่ออกมาต้อนรับ ท่านเมริด้าหรอครับ ตอนนี้น่าจะไปน้ำพุร้อนของคฤหาสน์โครสนะครับ คุณสตีฟผู้เป็นพ่อบ้าน หยิบสมุดจดตารางเวลาออกจากกระเป๋าเสื้อ แล้วตรวจสอบกำหนดการ ได้ยินว่าการดูตารางเวลาของชิน คุณปู่และคุณย่า ก็เป็นงานของพ่อบ้านเช่นกัน เอ๋ ไปน้ำพุร้อนหรอ ชินเอ่ยขึ้น ดูเหมือนจะถูกใจนะจ๊ะ ดีใจจัง ซิซิลี่บอกว่าใช้น้ำพุร้อนของคฤหาสน์โครสได้ตามสบาย ทำให้ไปเกือบทุกวันเลย ไปทุกวันไม่รบกวนหรอ ถึงจะเป็นบ้านคู่มั่น แต่ก็ถือเป็นบ้านของคนอื่น พอถามว่ารบกวนหรือเปล่า ซิซิลี่ก็ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้ม ไม่หรอกจ้ะ เวลาที่ท่านพ่อไม่ได้ไป ทางนั้นก็ทำได้แค่คอยดูแลคฤหาสน์ ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือ ผู้ไปเยือนคือท่านปู่กับท่านย่า หรือก็คือท่านจอมป่ากับท่านจอมอาคม ถึงขั้นมีคุณคนรับใช้ อยากขอย้ายจากคฤหาสน์เราในเมืองหลวง ไปอยู่ที่คฤหาสน์ในเขตโครสเลยจ้ะ งั้นหรอ แต่ไปรบกวนแล้วให้ดูแลทุกวัน ยังไงก็ต้องขอบคุณสักหน่อย ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรจ้ะ ขณะที่คุยกับซิซิลี่อยู่นั้น มีเกตเปิดขึ้นตรงโถงประตู จากนั้นคุณปู่กับคุณย่าก็ก้าวออกมา ท่าทางเพิ่งขึ้นจากน้ำพุร้อน เนื้อตัวเลยกำลังอุ่นๆ โอ้ กลับมาแล้วหรอ ยินดีต้อนรับกลับมานะ โฮโฮ กลับมาแล้วหรอ ท่าทางจบลงอย่างราบรื่นใช่ไหม คุณปู่กับคุณย่ากล่าวเช่นนั้น อืม กลับมาแล้วครับ ว่าแต่ได้ยินจากคุณอเล็กว่าคุณย่ามีเรื่องจะพูดกับผม ชินรีบถามถึงเรื่องที่ได้ยินจากคุณอเล็กเมื่อครู่ เรื่องอะไรกัน หมู่นี้ไม่ได้ทำอะไรให้คุณย่าโมโหใช่ไหมนะ อ่า เรื่องอุปกรณ์เวทมนต์สร้อยคอที่ทุกคนสวมน่ะ คุณย่าพูดถึงสร้อยคอ แล้วบอกให้ทุกคนนั่งบนโซฟาในห้องนั่งเล่น บางคนไม่มีที่จะนั่ง เรื่องนั้นต้องขอโทษด้วยพอทุกคนปักหลักกันเรียบร้อย คุณย่าจึงเอ่ยถามชิน ก่อนอื่นขอถามหน่อย ลงอาคมกำจัดสิ่งแปลกปลอมไว้สินะ ใช่ครับ คำจำกัดความของสิ่งแปลกปลอมที่ว่านั่นล่ะ สิ่งที่เป็นอันตรายและไม่จำเป็นต่อร่างกายครับ ของกินล่ะ สารอาหารจำเป็นต่อร่างกาย จึงถูกดูดซึมเข้าไปครับ อืม ใช่จริงๆด้วย คุณย่าทำหน้ายอมรับ แต่ก็คล้ายลำบากใจ เกิดอะไรขึ้นนะ คือว่าสวมสร้อยคอนี่ แล้วถ่ายออกมาเยอะขึ้นน่ะ พอถามคนอื่นทุกคนก็บอกว่ารู้สึกเหมือนกัน เลยเดาว่ามันคงทำให้ร่างกายไม่รับสารอาหารที่เกินจำเป็น เอ๋ หมายความว่าต่อให้กินแค่ไหนก็ไม่อ้วนหรอคะ มาเรียท่าทางสนอกสนใจน่าดู จริงด้วย สารอาหารเกินความจำเป็น ถือเป็นสิ่งไม่จำเป็นสำหรับร่างกาย ต่อให้กินเข้าไปก็ไม่ถูกดูดซึมเข้าไป แต่โดนขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ พูดตามตรง นี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงอีกอย่าง แต่ถ้าคุณย่าพูดเองก็คงไม่ผิดแน่ ว่าแต่กินแล้วไม่อ้วน ตัวเองทำเองพูดเองแบบนี้ก็ยังไงอยู่ นี่มันอุปกรณ์เวทมนต์ในฝันชัดๆ ชินคิดเช่นนั้น อาจจะมีผลเป็นแบบนั้น แต่ถ้าอย่างนั้นก็มีปัญหานิดหน่อย คุณย่ากลับมีสีหน้าสงบเสงี่ยม กับอุปกรณ์เวทมนต์ในฝัน ทำไมกันนะ เด็กในครรภ์ล่ะ หากสิ่งแปลกปลอมจะโดนกำจัดจากร่างกาย เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา แล้วสวมสร้อยคอนี่ในภายหลัง มันอาจจะเห็นว่าเด็กในครรภ์คือสิ่งแปลกปลอม แล้วทำให้แท้งได้ไม่ใช่หรอ คุณย่ากล่าวเช่นนั้น ละเรื่องนั้น ชินกล่าวเช่นนั้นพลางคิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่หรอก ไม่สิ เคยได้ยินว่าสาเหตุของอาการแพ้ท้อง เกิดจากรกในครรภ์ยังเติบโตไม่เต็มที่ ร่างกายจึงคิดว่าเด็กในครรภ์คือสิ่งแปลกปลอม และออกอาการแพ้สิ่งแปลกปลอม โดนมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมจริงๆด้วย ตอนนี้เหตุการณ์ยังไม่สงบ อยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ควรตั้งครรภ์ ก็เลยไม่เป็นไร แต่หลังจากความวุ่นวายเกี่ยวกับจอมมารครั้งนี้จบลง คงอยากมีลูกกันใช่ไหม คุณย่ากล่าว มันก็ใช่นะเอ๊ะ ดันประกาศออกไปว่าอยากมีลูกต่อหน้าซิซิลี่ซะแล้ว เธอทำท่ากระมิดกระเมี้ยนใหญ่เลย ตอนนี้ลงอาคมไปแบบนี้ก็ช่างมันก่อนเถอะ แต่ว่าหลังจากนั้นจำไว้ด้วยว่าต้องเปลี่ยนอาคมที่ใส่ลงไป คุณย่ากล่าว อืม เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะคะคุณย่า ชินกล่าวเช่นนั้น หากคุณย่าไม่บอกเรื่องนี้ให้รู้ ในอนาคตอาจเกิดเหตุการณ์เลวร้ายสุดขีด ถึงตอนนั้นซิซิลี่ต้องเสียใจแน่ ค่อยยังชั่วที่ยังไม่กลายเป็นอย่างนั้น เมื่อเรื่องวุ่นวายครั้งนี้จบลง เปลี่ยนอาคมที่ใส่ในสร้อยคอซิซิลี่ เป็นรักษาสุขภาพดีกว่า เปลี่ยนอาคมที่ลงให้ทุกคนเป็นแบบนั้นเลยดีไหมนะ ไม่ใช่แค่ป้องกันโรคติดต่อ แต่ยังมีโรคอวัยวะภายในด้วย ชินคิด พวกเราเองก็อยากเห็นหน้าเหลน แถมยังไม่อยากเห็นหลานคนใหม่เสียใจด้วยปกติคุณย่าเป็นคนเข้มงวดดูน่ากลัว แต่ใจจริงเป็นห่วงพวกชินอย่างมาก ซิซิลี่สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของคุณย่า ทำให้รู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาคลอเบ้า ขอบคุณมากค่ะท่านย่า หนูจะพยายามให้กำเนิดเด็กทารกที่แข็งแรงนะคะ ซิซิลี่กล่าวเช่นนั้น แย่แล้วหน้าชักจะร้อนๆไม่น่าเชื่อเล่นประกาศว่าจะให้กำเนิดเด็กทารกออกมาแบบนี้เป็นการตัดสินใจที่น่าดีใจอยู่หรอกแต่จะดีหรอทุกคนฟังอยู่นะซิซิลี่รีบมองไปรอบข้างพอเห็นพวกมาเรียกับออกที่ผุดยิ้มอย่างมีเลศในซิซิลี่อายซบหน้าบนตัวชิน เฮ้อเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เลยนะนั่นสินะคะเพื่อให้ซิซิลี่ให้กำเนิดทารกที่แข็งแรงไม่ว่ายังไงก็ต้องปราบจอมมารให้ได้ละนะออกกับมาเรียแกล้งพูดซ้ำเติมแต่ก็พูดถูกอยู่นะซิซิลี่ไม่สิเพื่อเด็กทุกคนที่จะเกิดมาในอนาคตการสร้างโลกอันสงบสุขคือหน้าที่ของพวกชินที่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้ซิซิลี่เข้ามาเกาะชินด้วยความอายที่เพิ่มขึ้นยิ่งกว่าเดิมชินปลอบเธอพร้อมกับสาบานอีกครั้งว่าจะทำให้เหตุการณ์วุ่นวายของจอมมารครั้งนี้จบลงว่าแต่ว่าซิซิลี่ตัวนุ่มนิ่มจังนะแล้วก็ขอจบตอนที่สามสิบเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ